ซ่อนแอบ CreamLike EP 2 กลับมาแล้ว คลิปนี้ค่ะครีมจะพาเพื่อนๆไปเล่นซ่อนแอบที่จังหวัดตาก บอกเลยนะคะว่าท้าทายสุดๆ แต่ละคนเนี่ยจะไปแอบที่ไหนครีมไลท์และคู่หูจะหาเพื่อนๆเจอได้ยังไง
ผมดูจากสายตาก็รู้ว่ามันไม่มีแล้วครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง CreamLike ค่ะ วันนี้นะคะครีมจะพาทีมงานครีมแล้วก็ทีมงาน No.1 เนี่ยไปเล่นซ่อนแอบที่จังหวัดตากกันค่ะเพื่อนๆ ซึ่งครีมนะคะก็เคยทำคลิปซ่อนแอบกันไปแล้วต้องบอกเลยว่าทุกคนสนุกมาก วันนี้นะคะเราก็อยากให้ทีมงานทุกคนสนุกเหมือนกันไม่รู้ว่าทุกคนจะสนุกกับเราไหมซึ่งเรานะคะก็ไปไกลมากถึงจังหวัดตากค่ะ โดยรถที่ครีมใช้นะคะก็คือ Newmg VSHEV นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจังหวัดตากกันแล้ว เย้ วันนี้นะคะครีมจะมาพาทีมงาน No.1 หรือว่า No.1 ของเรานะคะ มาทำการเล่นซ่อนแอบที่จังหวัดตาก โดยที่มีคุณยู
ครับ
นี่เป็นคนช่วยหา
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ดีๆก็มาเป็นคนขับรถ
เพราะว่า ไม่ ก็ว่าดิฉันขับรถไม่เป็นไงก็เลยขอแบบวานหน่อย
อ๋อ
และนี่นะคะก็คือคนที่ต้องไปซ่อนของเรานี่ดูโฉมหน้ากันเอาไว้ทั้ง6คน
ว้าว
นี่คัดมาแล้วนะเน้นเน้นเน้น
เน้นอะไรเอ่ยเน้น
เน้น
เน้นอะไรครับ
อะไรเอ่ย
คุณภาพ
อ๋อ โอเค
แต่ละคนเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ในการไปซ่อนข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นสกูตเตอร์ จับจองไว้เลยว่าใครชอบอันไหนเลือกไว้เลย
อ้าว
เดี๋ยวครับ
ฮะ
มากัน6คนแล้วทำไมเหลือ4คันครับ
หายไปไหน2 คัน
จริงๆ นอกจากสกูตเตอร์เรามีล้อเดียวด้วย นี่ยังไม่เอาลงยังไม่เอาลง อยู่ตรงนี้
เออ
นี่คือรถ MG ด้านหลังของเขาเก็บของได้กว้างเห็นไหมมาทุกคนมาเร็วมาเร็ว
ไปสาวไปยก
หนุ่มอะไรหนุ่มๆมาไปเลยร้อยดงร้อยเดียวอ่ะ
ไปหนุ่มๆไปยกไป
เร็วๆเฮ้ย อุ้ยซากุระทำลายซาสึเกะเฮ้ย
ต้องโดนค่ะคนแบบนี้
โอ้โอ้โอ้หลังไปแล้ว
โอเคพี่ขอบคุณครับ
อาฟอสครับ
พี่ฟอสหนูซ้อนพี่ได้ปะหนูอยากซ้อนพี่อ่ะ
หนูจะนอนใต้ท้องรถเหรอ
หนูอยากขี่คอพี่ไปอ่ะ
อยากมีรถตาม
โอ้โห ไอสัตว์เลย
ทุกคนพร้อมฟังกติกากันหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
กติกาก็คือว่าเดี๋ยวCreamLikeนะคะ จะให้เพื่อนๆนำอุปกรณ์ที่เราได้แจกจ่ายทุกคนจับจองไปแล้วนะไปแอบที่ไหนก็ได้ ที่คาเฟ่ในจังหวัดตาก เพราะว่าเรากลัวทุกคนร้อนไงไปร้านคาเฟ่แบบอยากสั่งขนมสั่งอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวจ่ายให้ เอาบิลมาเบิก
กินน้ำพี่
หมดเลย
หิวเลยพี่กิมเตรียมตัว
เดี๋ยวก่อน
เขาให้แอบ เขาให้แอบที่เอาอิ่ม
ว่าทุกคนโดยมีเวลาแอบทั้งหมด2 ชั่วโมง เพราะว่านับเวลา เดินทางได้ไงกว่าจะไปหาใช่ไหมพวกเราก็ขับรถหาแต่ว่าไม่ใช่แบบไปแอบที่ไหนเราจะไม่รู้นะเราจะดึงทุกคนเข้ากลุ่มไลน์นะคะทุกคนเนี่ยจะต้องส่งรูปใบ้สถานที่มาให้พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เราไม่ต้องทำอะไรเราหาอย่างเดียวคิดว่ายากไหม
ใช่ ไม่ยากหรอกไม่มีใครหลุดลอดสายตาผมไม่ได้
อ่ะทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มแอบกันเลย พี่คิมหาให้เจอนะจ๊ะ หาเจอแน่นอน
แน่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 
แน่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 
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงหรอแน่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 
ไป
แต่คุณเชื่อไหมว่าเราเจอแน่นอน
ทำไมอะครับ
ฉันเก่ง
อ้าวอย่างนี้เลยเหรอเอาผมเชื่ออะไปงั้นเราไปหาเลยดีกว่าไปครับ
ไป โอ้โหแต่ว่าวันนี้อากาศดีนะเปิดดีไหมนี่เขามีซันรูฟด้วยนะ
คือผมบอกเลยว่าบางครั้งเราขับรถอยู่เราไม่ต้องเปิดด้วยการกดตรงนี้ก็ได้ลองสั่งการด้วยเสียงด้วยนะ
จริงเหรอไหนไหนไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมทำให้ดูเปิดหลังคา
โอ้
ดู โอ้โคตรดี
โอ้โห ขั้นกว่าของการเปิดซันรูฟคือการเปิดหลังคา
ถ้าเรารู้สึกว่าเราถ่ายรูปหรืออะไรพอแล้วเราก็บอกปิดหลังคา
โอ้
คือสั่งการด้วยเสียงได้เลยปลอดภัยแน่นอนขับรถอยู่
เปิดเพลงอะไรสั่งการด้วยเสียงได้
ใช่ สั่งการด้วยเสียงได้หมดเลย
นี่กดตรงนี้ก็ได้
อ๋อนี่สำหรับซันรูฟ
ใช่ซันรูฟกว้างมากเลยนะไปถึงข้างหลังเลยอ่ะคือมันจะมีความโปร่งนั่งรถแล้วแบบดูไม่แออัด
จริง ผมพร้อมแล้วครับไป
ปะ
รถดีขนาดนี้มันไม่รอดแน่ครับ
ไม่รอด ไม่รอดแน่นอนพอมานั่งในรถคันนี้มันดูแล้วแบบโปร่งมากด้วยความที่ข้างบนก็รับแสงธรรมชาติมา
ใช่ ใช่
เนาะนี่หน้าจอเขาเป็นทัชสกรีนหมดเลยนะ
รอ
ใช่นี่บอกถึงสภาพอากาศด้วยมีแผนที่ด้วยนะมีเพลงต่างๆอะไรเงี้ยปรับแอร์อะไรได้หมดเลยอุณหภูมิตรงนี้มีวิทยุ
อุ้ยง่าย โอ้โห
นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะแบบเช็คพวกสภาพลมยางได้
ไหนผมลองดูเนี่ยผมเจอแล้ว
เห็นปะ
นี่ บอกลมยางทั้ง4ล้อเลยในจอ
ใช่ ใช่วันนี้เขาบอกว่าเมืองตากเนี่ยแดดจัดเป็นส่วนใหญ่โอ้โหสงสารเพื่อนๆเลยอ่ะ
มาก เราจะปล่อยให้เขาตากแดดไปเรื่อยๆไม่ดำก็ไม่ใช่ไหมใช่เพราะเราอยากจะอยู่ในรถคันนี้นานๆ
อ๋อ ไม่ อ๋อ คุณอยากจะอยู่กับฉันนานๆ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยตัวฉันไป
ครับ
ว่าแต่ว่าเราจะไปไหนคะเราต้องดูแผนที่ไหมอ่ะ นี่แผนที่มันก็บอกหมดเลยนะเนี่ยจ้ริงๆอันเนี้ยมันสามารถใช้งานผ่าน
โอ
Apple CarPlay ได้ด้วย
อ๋อ
ก็เชื่อมต่อได้ คุณขับเป็นไงคะความรู้สึก
สบายมากครับ
จริงเหรอ
รถก็นุ่มมากด้วย
ใช่ไหมนั่งก็รู้สึกได้
ใช่ ใช่ว่า สบายเลย
แถวนี้ปะเนี่ย อุ้ยนี่ไงมีคาเฟ่ตรงนี้ด้วย
ซ้ายมือเหรอ
ใช่ใช่ซ้ายมือนี้เดี๋ยวเราไปลองปะลองหาดูนะ
ผมไม่รอดแน่ครับ
ใช่ ตรงเนี้ยใกล้ที่สุด ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนกลัวร้อนน่าจะมาแอบคาเฟ่ใกล้ๆหรือเปล่า
ใช่
อย่างรถคันนี้ค่ะจะมีทั้งหมด3โหมดด้วยกัน
โหมดอะไรบ้างครับ
ก็จะมี Eco มี Comfort และก็ Sport ตอนนี้คุณขับโหมดไหน
ผมขับ Comfort อยู่
Comfort
ชอบแบบสบายๆใช่แล้วรถคันนี้เป็นระบบไฮบริดด้วยนะคือถ้าขับต่ำกว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแต่ว่าถ้าขับมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือจะเป็นระบบน้ำมัน
ก็จะใช้น้ำมัน
จะใช้น้ำมันใช่
ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันด้วย
ไม่ต้องเปลืองด้วยใช้ไฟฟ้าใช่ประหยัดพลังงาน
ใช่ใช่
มีแผนที่จังหวัดตากด้วย
ที่จังหวัดตาก เฮ้ยมีไอติมทอดด้วย
เฮ้ย
อยากกินน่ะ
เดี๋ยวนะเขาให้มาหา เขาอาจจะเอาสกูตเตอร์แอบก็ได้
จริงเหรอแอบในร้านเหรอ
เอาไม่แน่ไปดูกันเลยดีกว่าไปครับผม
คุณหาสกูตเตอร์ในนี้เหรอ
ไม่ผมแอบอยู่เผื่อเขาซ่อน
เฮ้ยแอบด้วย
โอเคไม่เจอครับ ไปเร็ว ผมดูจากสายตาก็รู้ว่ามันไม่มีแล้วครับผม
เขามีไอติมทอด
ผมอยากกิน
เย้
ผมจับตาดูคุณอยู่นะ
บอกว่าจับตาดูอยู่ตอนนี้ทำอะไรคะ
รอยไอติม
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ส่งมาแล้วว่าแบบคำใบ้ว่าอยู่ที่ไหนนะนี่ฟอสส่งมาแล้วแพรส่งมาแล้วดีนส่งมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องพิมพ์ไปก่อนน้องแพรบอกว่าขอญาตนอนรอนะคะเพราะคิดว่าชนะ 100% ฟอสก็ส่งมาแล้วจะถึงลำปางแล้วนะเวอร์มาก
บอกเลยผมวางแผนไว้ว่าร้านผมต้องไปไกลมากๆครับ
ถึงแล้วบอกเลยว่าเราจะแอบแบบไม่ให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะทุกคนไกลมาก
จอดละไปเข้าคาเฟ่ก่อนไปหาอะไรกินนิดนึง
โอ้ยยังไงก็หาผมไม่เจอพวกอ่อนทั้งหลาย
เจ้าตัวเนี้ยสามารถเร่งได้กำลังถึง 177 แรงม้าเลยทีเดียว ไม่มีทางที่จะไล่ตามไม่ทันแน่
ใช่เมื่อกี้เราก็แวะคาเฟ่มา
ใช่
ได้ไอติมมากินโอ้โหดูดิ กินนะ
เฮ้ยนี่มาหาหรือมากินเนี่ย
หาแล้วไงเราก็ไปหาด้วยกันเจอไหม
เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่เจอไง
ก็เราควรอุดหนุนเขาอ่ะ
อ๋อก็จริง <laughs> ผมบอกเลยว่าที่เก็บของคือเขากว้างมากนี่เราของกินระวังนี้ได้ด้วยนะ ช่องเก็บของตรงนี้ก็มีนะเนี่ยทะลุได้สองฝั่ง
มีที่ใส่น้ำด้วย
อันนี้เป็นที่ใส่น้ำด้วยข้างๆก็มีอีกขอกินบ้างดิ
เฮ้ยขับรถแล้วจะกินยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ขับรถแล้วจะกินยังไงเหรอ
เพียงใส่ปากก็ได้ เดี๋ยว
อร่อยไหมตอนนี้คนยูไปไหนคะเนี่ย
ลองออกมาแถวแบบรอบๆเมืองบ้าง
ดูขนมดิดู
นี่ใครกิน
โอ้โหญดากับเอิง
ดูครับ อิ่มมากรอนานมากคุณคิมก็ยังไม่มา
ไม่เสียชื่อ
ไม่เสียชื่อตอนนี้เราเจออะไรบ้างไหมคะ
ไม่เจอเลยครับ
โอเคผมเจอร้านหนึ่งอะคนเยอะมาก มีอะไรอร่อยอร่อยแนะนำไหมพี่
เป็นถ้าเป็น signature ร้านก็จะเป็นสตรอเบอรี่ปั่นโกโก้
เอาสตรอเบอรี่ปั่นโกโก้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
คุณเห็นใครปะคุณน่ะเสื้อดำคนนั้นน่ะ
ไอ้หนุ่มนี่มันมาซื้ออะไรกินเนี่ย
ใช่ใช่ไหม
ลงไปจับแบบ
เออลงไปจับเลย
เดี๋ยวพี่กิน
ฮัลโหลอะไรอ่ะ
กินก่อนรอขนมปัง
อะไรอ่ะคุณอันนี้คุณตั้งใจเล่นไหมเนี่ย
ตั้งใจเล่นพี่นี่เราอยู่เชียงใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเชียงใหม่
เฮ้ยผมสั่นเนี่ยมาไกลถึงเชียงใหม่เลยนะ
เชียงใหม่อะไร
เฮ้ยแต่ผมขับมาไกลมากอะ
เพิ่งขับมาแป๊บเดียวเองนี่เจอคนแรกเลยอ่ะ คุณต้องกลับโรงแรมแล้วนะเนี่ย
ผมยังไม่อยากกลับเลย
อ้อนวอนก่อน
อยู่ครับผมไม่อยากกลับโรงแรมเลยพี่ผมไปเป็นเพื่อนอยู่ก็ได้
ได้
ได้ไหม
ไปไหน ไปโรงแรม
ไปหาเพื่อน
อ๋อ
ผมรู้อยู่คนหนึ่งเมื่อกี้ผมไปส่งเขามาด้วย
จริงเหรอ
ไอ้นี่ขายข่าว
เฮ้ย เรามีสายสืบเมื่อกี้คุณไปส่งใครอ่ะ คุณไม่ต้องบอกก็ได้ว่าที่ไหนแค่คุณชี้ๆเอาพอเราขับผ่าน
โอเค ผมไม่บอกใครว่าดี โอเค ผมจะไม่บอกว่าใคร
โอเค งั้นเดี๋ยวให้ฟอนนั่งกลับรถไปกับเรา
โอเคครับ ตอนนี้ผมกระบอกหลังคือกว้างมากนะ ดู
นี่
โอ้
เป็นไงคะแอร์ข้างหลังเย็นไหม
เย็นครับผมเย็น
อยากฟังเพลงไหมคะ จริงๆแล้วมันเปิดเพลงได้หลายแบบนะ จะเปิดผ่านบลูทูธก็ได้เสียบสาย USB ก็ได้หรือแม้แต่เปิดผ่านแอปพลิเคชันยูก็ได้
อยากฟังเพลงฉบับปรับปรุง <laughs> เวอร์ชันยูคีม
ก็หวังว่าตอนจบบริบูรณ์จะไม่มีการจากลา
เก่งอะเนี่ย
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ด้านหลังของ MG นี่เขามีแอร์ให้ด้วยนี่จะปรับซ้ายขวา เย็นทั่วทั้งคันนะครับผม
ไปกินข้าวไปดื่มน้ำก่อนถึงคาเฟ่กันแล้วทุกคน เอาอะไรบ้างดีล่ะเฮ้ยเราต้องส่งขิงก่อนสั่งแล้วนะครับ
เอาจริงๆปะถ้าคุณดูฟุตของกล้องผม FC ขอถ่ายรูปตลอดทางเลยฮะ
นี่
ครับผม
ก็เลยหาที่แอบไม่ได้
ใช่ครับ ให้ผมขับหนีแฟนคลับมันก็อะไรอยู่ฮะ เพราะแบบช่อง SPD มันสุดยอดจริงๆฮะครับผม
แอบตรงนี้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 นี่ไงที่แอบล้อเดียว คิดว่าเนียนยังไงแอบล้อเดียว แล้วคนก็จะไปแอบหลังนู่น
เนี่ยซ้ายมือข้างหน้าก็จะเจอดรีมนะฮะใช่ครับ เพราะว่านี่แถวร้านนวดฮะ ผมบอกมันให้เข้าคาเฟ่มันจะเข้าร้านนวดอย่างเดียวเลย
ไปแอบดูข้างหน้า
คาเฟ่นี้หรออุ้ยสวยนะเนี่ย แล้วเราก็ถึงคาเฟ่นะคะ ที่ฟอร์ดแอบบอกมาแล้ว บอกว่า
มาดูว่าจะจริงเปล่า
เออ
ใช่ไหม
เขาอาจจะหลอกเราหรือเปล่า
ใช่
ซ้อนแผน
ใช่ เราต้องดูว่าจริงไหม
เออ
ไปเช็คให้ชัวร์
เขามาแล้ว แล้วดูต้องไปแอบตรงไหน
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ นี่เขาแอบอยู่ไหนอ่ะ ต้องอยู่ข้างหลังแน่ๆใช่ไหม
เฮ้ย
อันนั้นแหละ
ผมว่าใช่
หรือว่าเป็นยางโอ้โหวางมาเหมือนยางเลย
เขาเจอล้อเดียวแล้วทุกคน
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะดีนใส่เสื้อสีฟ้า
มีใครอยู่ไหมนะ
มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นั่นดิกระบองเพชรอยู่ไหนวะ สักต้นไหมเพื่อน ไอ้นี่
เมื่อกี้ออกไปดูหน้าร้านเจอปั๊บวิ่งกลับเข้ามา
เขาจะรู้ไหมว่าเป็นร่องนี้
จับได้แล้วโห ง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ครับผม
พวกเราเก่งมาก
แต่ว่าบทลงโทษของดีนก็คือเนี่ยครับวิ่งฝ่าดงนี้เข้าไป
สวัสดีคนที่สองนะคะทุกคนไปหาคนต่อไปกันไป มีเด็กดื้อทุกคนมีคนเปิดหลังคาเล่น
อ้าวดิน
อ้าวพี่เฟิร์สเป็นไงบ้าง
สบายแอร์เย็นเลยฮะสบายแอร์เย็นเลยฮะ
นี่เก็บของเก็บของมีที่เหลือเก็บได้เลยเก็บได้เลย
เขาแบบดูโคนันแล้วเขาสืบเก่งมากว่าดีนอยู่ที่นี่
เนี่ยซ้ายมือข้างหน้าก็จะเจอดรีมนะฮะ ใช่ครับ
รู้ได้ไงพี่
ไม่รู้เขาสืบเก่งมากอ่ะพี่ยังตกใจเลยผมโดนเค้นฮะ
เนี่ยซ้ายมือข้างหน้าก็จะเจอดรีมนะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้นี่มันไว้ใจไม่ได้แม้แต่เพื่อนยังขาย
แล้วกลับไงไปด้วยกันเหรอ
ฮะ
รถเต็ม
เอ้า
มายังไงอะ
ทิ้งกันแล้วมาเวนี้แล้ว
รถเต็มบ๊ายบาย
เอ้า
ครบไหมสาม
คุณมีข้อมูลอะไรมาขาย
คุณจะให้ผมขายเพื่อนเหรอ
ไปแล้ว เดี๋ยวเวลา เอาไงเอาคิดอีกแล้วไปแล้ว
บอกแล้วบอก
ใคร
ผมบอกแพรก็ได้
อยู่ไหน
แพรเขาอยู่โรงแรมครับที่เป็นป่าเยอะ
ๆขอบคุณมากไปเลยขอบคุณมากไปเลย
เอ้าเดี๋ยว คุณอย่าทิ้งกัน
โอ้โหบอกเลยว่าไกลมากเอ้ยทุกคนตอนแรกอะแพรคิดว่าที่เนี่ยคือคาเฟ่ค่ะแต่จริงๆเขาไม่ใช่คาเฟ่เขาคือโรงแรม แต่ว่าเรามาแล้วสิเขายังไม่เปิดนะคะคาเฟ่ เศร้าจริงๆเราอดกินน้ำเย็นๆเลยนะว่าจะได้กินน้ำเย็นๆ
คุณครีมนี่ใจกว้างเหมือน MG ป่ะครับ
ไม่กว้างค่ะ
นั่งได้กี่คนฮะ
คนเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่คนขับป่ะครับใช่คนขับป่ะครับ
ไอ้ดีนมันล่อซื้อมันพามาร้านลาบ
ลงไป
ไม่ผมไม่ได้พา
ไอ้ดีนมันล่อซื้อ
ทุกคนคะคือตอนนี้ทุกคนในกลุ่มก็คือกินคาเฟ่กันชิลๆหวานๆน้ำอร่อยเย็นๆของแพรวาซี่ไม่มีอะไรเลยคาเฟ่ยังไม่เปิดเลย เราส่งไปแล้วว่าคาเฟ่เรามีแต่ป่า
วนมาสักพักแล้วไม่เจอเลย
ใช่ต้องอยู่ในนี้แหละเพราะว่าดีนบอกว่าอยู่ในนี้ก็เชื่อใจดีนนะคะนี่ทุกคนคือที่นี่สถานที่ใหญ่ม มากๆเลยค่ะน้องแพรเลือกแบบว่าโอ้โหเราก็เลยมีทีมงานในการค้นหาเยอะมากเพราะว่าอาจจะใช้เวลาหานานก็เลยแบบว่าพาเพื่อนๆทุกคนลงมาหมด
ใช่ครับเรามากับทีมขายใช่ครับเรามากับทีมขาย
ขายของเหรอครับ
ขายเพื่อน
คุณยิ้มอะไรคุณเห็นอะไรหรือเปล่า
ให้ผมพูดจริงเหรอครับผมเห็นความไม่สมเหตุสมผลครับ
แพ้ ลุกขึ้น ชนะอะไรล่ะ
ขายเลย
นี่หรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะรู้ไหมว่าหนูมารอนานมาก
มันมีที่นั่งที่นอนทำไมนอน
ศาลาอะไร
เอาหรอเดี๋ยวมันเป็นจุดเด่นอ่ะเราเห็นได้ยังไงเนี่ย
กลัวเป็นจุดเด่นนะครับแต่ดูการแต่งตัวนี่
ไม่เด่นเลย
กลัวเป็นจุดเด่นนะครับ
พี่คิมบอกคาเฟ่ใช่ไหมหนูก็ search ว่าที่นี่คือคาเฟ่แต่หนูไปถามเขาพี่คาเฟ่เปิดยังคะอ๋อคาเฟ่กำลังทำครับอ๋อคาเฟ่กำลังทำครับ
นี่ที่นอนรอคือรอเขาสร้างเสร็จแล้ว
พี่ทีบอกว่าเดี๋ยวจะมาส่งน้องแพรสรุปแพรมาคนเดียวค่ะไกลมากมาคนเดียวก็เลยไม่มีเบาะแสอะไรเลย
น้องแพรจะบอกไหมคะ
โอ้ยคนอย่างหนูนะจะบอกไม่ขายเพื่อนหรอก
ส่งทีมขายไปเค้นความจริง
คุณจะบอกไม่บอกคุณจะบอกหรือไม่บอก
อุ้ยน่ากลัว
หน้าต้องดูอันนี้เธอรู้ว่าเอิงกับญาดาเป็นไง
ดู
จริงเหรอ เดี๋ยวบอกเขานะ
ได้ไม่ขายเพื่อนหรอก
ไม่ขายเพื่อนหรอก
โอเคครับนี่เราต้องหาวิธีที่แบบประสบความสำเร็จที่สุดครับ
เป็นไงทีมขายเรา
ดูละครดูละคร
ไปทุกคนไปหาคนต่อไป
อ้าว
ข้างหลังว่าง
ข้างหลังว่างรถมันใหญ่
บอสครับผมขายแล้วนะบอส
นี่นะคะหยิบไม่ยั้งหิวข้าวมากเรายังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหม เราตื้นสาย
ได้ไหมเห็นมีร้านเบอร์เกอร์ข้าง
ๆอะไรอีกไหมแล้วพอก่อนน้องขนมเดี๋ยวมันจะนี่อะไรอะนี่อะไรอะ แต่หยิบไม่อยู่เลยตาเรานี่คือไม่ได้โฟกัสกับคำว่าพอที่เราพูดเลย
โอเคเมื่อกี้แพรบอกพี่เลยว่าแพรจะขายขาวให้พี่ตกลงเราจะไปหาใครกันครับ
ชื่อร้านแล้วกันชื่อชาแต่ไม่บอกเต็มนะ ใบให้
ชาไม่รู้แต่ใจอยู่ที่ยู
ไอ้ทามเหยียบไปเลยเอาพวกมันลงเลย
ดูครับอิ่มมากรอนานมากคุณคิมก็ยังไม่มาแน่จริงก็หาให้เจอเนี่ยค่ะ ไปทิ้งไว้พร้อมกับสร้างขนมให้เขาแบบหัวเราะเล่นๆเราจะหนีไปกันไม่ได้แอมอุกเอิงหรอกค่ะทีมไลฟ์เอื้อ ก็ได้อาหารแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่ซ่อนกันแบบเนียนๆดีกว่าไป
บอกเลย MG จอดง่ายมาก
พอจะจอดเห็นไหมคะนี่ขึ้นมาแบบนี้เลย
อุ้ย
เห็นปะ
มีโดรนด้วยเหรอรถคันนี้
ไม่ใช่เป็นกล้องของเขาแบบ360องศา
คันนี้คือแบบปลอดภัยครับผม
เป็นไงบ้างเห็นปะอุ้ย MG มาจอดตรงนี้เรือค่ะ ยังไงก็หาไม่เจอหรอกย่องย่อง ข้ามไปที่ร้านที่เราจอดสกูตเตอร์ใช่ปะ
นี่หรือเปล่าทุกคนช่วยดูหน่อย
ว่าใช่แน่ๆ
อุ๊บใช่เลยคันนี้ที่เราขับไงคลิปที่เราเจอกันใช่ไหมล่ะ
เราก็หา กัน จนเจอ
ก็จีบกันเราไปก็จีบกันเราไป
ใครยังไม่ดูไปดูคลิปนี้ได้นะคลิปที่เขามาสอนสกูตเตอร์คันนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
เฮ้ยเราไปหลบตรง MG วะ
อยู่ตรง MG ค่ะ
ที่ที่อันตรายที่สุดที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะทุกคนเขาน่าจะเห็นป้ายที่เราเขียนมาแน่จริงก็หาให้เจอจ้ะอีเนี่ยค่ะ ป้ายทิ้งไว้พร้อมกับสร้างขนมให้เขาแบบหัวเราะเล่นๆ
พี่เห็นผู้หญิงสองคนไหมคะเดี๋ยว
บอสครับดูเขากินดิ
ใช่
อะไร
เฮ้ยเขาเขียนไว้ด้วยแน่จริงก็หาให้เจอ จากเซนส์ของดิฉันเนี่ยก็ต้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเพราะรถเขาอยู่แถวนี้
ไม่เจอเลย ตามแผนเลยนะครับ
แล้วก็ไปชะลอนะแล้วก็เรียกพี่ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไปไหนอะ
คือตอนนี้เขากำลังแบบหัวเราะคิกคักว่าแบบอุ้ยเราหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
เด้อทำไมแอบมาหอบขนาดนี้เล่นซ่อนแอบหรือวิ่งไล่จับเนี่ยผมก็อยู่กับ MG ตลอดค่ะ แล้วออกมานะไม่จ่ายตังค์ด้วยนะเอารอแล้วทีมจะ บอกว่ามาก่อน
ตกใจแฟนคลับเหรอ
บอกไปไปไป
รอเขาเลี้ยวมา
นี่เราเจอแล้วนะคะกับญดาเดี๋ยวเราไปหาคนสุดท้ายดีกว่าพี่ที
อ้าวผมเจอแล้วครับทุกคนแล้วเขาจะเห็นสกูตเตอร์เราไม่ได้งั้นเราก็ต้องเอาไปซ่อนข้างล่างด้วย นี่ไงซ่อนใต้สะพาน
นี่เราให้ญดากับเอิงเข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาทำการขายแล้ว
หรอ
นักขาย
จริงเหรอ
เซลแมน
ใช่เป็นเซลแมน
ไม่ขายเพื่อนหรอก
ไม่ขายเพื่อนหรอก เราก็เลยอยากจะถามญดากับเอิงว่าคุณสนใจเป็นนักขายร่วมกับเราหรือเปล่า
ได้ค่าคอมไหมคะขายที่นี่
คุณก็ได้นั่งรถนี่ไง
ใช่ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ขาย
จะปล่อยลงเลยเหรอ
ใช่ได้ขับสกูตเตอร์กลับนะ
ใจร้ายมาก
อ่ะด้วยความหิวทนไม่ไหวรอน้องนานเกินอ้าวมาเจอของกินพอดีเลยเดี๋ยวผมไปเลือกก่อนนะกินอะไรระหว่างรอนอนๆมารอแถวนี้นะครับเมื่อไหร่จะมาหาครับรอนานแล้ว
จะบอกให้นี่เขาถ่ายร้านหม่าล่ามาเมื่อกี้หนูเห็นไม่รู้ว่าเขาจะหลบอยู่ฝั่งริมน้ำหรือว่าฝั่งตลาด แต่ว่าโจทย์เราคือหลบที่คาเฟ่ไม่ใช่หรอ
ทำไมกลายเป็นอันนั้นน่ะ
กลางสะพานยังไม่มีใครเห็นผมเลยครับผมปวดหัวมากเลยครับอยากโดนจับแล้วครับ
หม่าล่าคะไหนหม่าล่าล่า มาลามาลามาลา ลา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  ลืมตัวหม่าล่า
เดี๋ยวทุกคนใช่ไหม
ผมปวดหัวมากเลยครับเนี่ยอยากโดนจับแล้วครับ
คือเอาง่ายๆคนเขาแบบว่าค่อนข้างมีอายุแล้วสายตรงสายตาก็ไม่ค่อยดีนะ
เราลงไปจับเขาเลยไหม
ผมไปต่อตั้งนาน
นั่งรอในรถตอนแรกคิดอยู่ว่าจะหาที่ไหน
ใช่ขับมาจอดอยู่ดีๆมาเฉย
ใช่ไหมใช่เอาละค่ะทุกคนนี่คนสุดท้ายของเรา เดี๋ยวเขาไปแอบคาเฟ่กันที่แอบไหนเนี่ย
แอบกลางสะพาน
แล้วมันคาเฟ่ตรงไหน
คาเฟ่จังเกิลไงกลางสะพานเลย
เขาผิดกฎ
เรามีบทลงโทษไหม
ใช่ครับมี
อาคีทีมช่วยคิดหน่อยค่ะ
โยนลงแม่น้ำค่ะโยนลงแม่น้ำค่ะ
เดี๋ยว อาคีทีมช่วยคิด
เอาเคทีฟ
จับขังไหมครับ
อาขังไหนดีอ่ะ
เหมือนที่ผมโดนเลยครับ
มันสามารถพับเบาะได้เป็นแบบ 60 40 ใครอยากเก็บของเยอะๆจุใจนี่ เห็นไหม
นี้เลย
แบบนี้มันลงโทษเหรอมันสบายอ่ะ
แน่นอนเข้าเลย
คุณโดนขังพวกผมจะไปเที่ยวต่อ
เฮ้ย คุณจะทิ้งผมไม่ได้
เดี๋ยวเราไปเดินตลาดต่อ
เฮ้ยมีหมอนนอนด้วยเอ้า
ไม่ใช่นะ
ไม่สบายไม่กว้างมากเลยอ่ะนอนได้นะเนี่ย
โอ้อยากจะทำโทษแต่รถบังเอิญแบบมันใหญ่อ่ะทุกคนมันสามารถแบบจุใจมากใช่ไหมโอ้ MG ตัวนี้ดีมากบอกเลยเป็นไงคะรถคันนี้
โอ้โหสบายแอร์
เนาะ
จุใจเวอร์
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเขามีอะไรคะ
กระจังหน้า Electrify Matrix ครับผมมาพร้อมกับไฟหน้า LED Projector ครับผม
ใช่ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ Newmg นะคะ VSHEV ตัวนี้สามารถเข้าไปดูได้ที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศเลยค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe CreamLike กันด้วยนะคะคลิปหน้าครีมจะเอาอะไรมารีวิวต้องติดตามกันและทุกอย่างที่ครีมนำมารีวิว CreamLike ค่ะ
เย้
ขังเลยขังเลยขังเลย
เราไปต่อเราไปต่อ
ปิดหมดดับ